สวัสดีค่ะทุกคนมาเลยค่ะ วันนี้จะชวนมาทำปุ๋ยหมักกองโตกันเลยเนาะ นี่เลยค่ะกองนี้ใช้อะไรบ้าง กองนี้ก็จะใช้เป็นใบไม้ป่น1ส่วนเนาะยายก็จะใช้ใบไม้4กระสอบค่ะ4กระสอบปุ๋ยเลยนะถุงยูเรียเลยค่ะเนาะแล้วก็มีปุ๋ยคอก2ถุงเหมือนกันเนาะแกบดิบอีก2ถุงค่ะ นี่ค่ะใส่ไปเลย ถ้าเราต้องการหมักกองโตเยอะๆนะคะเราก็สามารถหมักแบบนี้เลยค่ะลงพื้นต่ำไปเลยค่ะ ลืมฉีดน้ำก่อนเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะ นี่ ประมาณนี้เลยค่ะเนาะ อันนี้คือเอาที่เราสะดวกเลยนะใครมีใบไม้ใบหญ้ามีฟางหมักได้เลยจ้า ทุกอย่างนะคะเป็นสูตรที่ไม่ตายตัวเนาะใครมีเท่าไหร่ก็คือหมักไปเลยใครหาอะไรได้หมักไปเลยค่ะมีมูลเป็ดมูลไก่นะคะก็หมักไปเลยค่ะนี่ยายศรีก็หาได้แค่นี้เนาะเราก็หมักแค่นี้ไปก่อนเนาะ ต่อจากนั้นเราก็จะมาคลุกเคล้าทุกอย่าง เข้ากันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะปลูกผักสลัดเลยค่ะ นี่แกลบมันก็จะช่วยทำในเรื่องของการโปร่งทำให้ดินโปร่งค่ะ แล้วก็ใบไม้เนี่ยใบไม้เนี่ยเป็นใบสะเดานะอันนี้คือดีมากๆทุกคน บอกเลยว่าดีค่ะใบสะเดานอกจากจะเป็นสมุนไพรด้วยแล้วช่วยป้องกันแมลงได้ดีมากๆค่ะ นี่ค่ะไม่ต้องรีบใช้เนาะ หมักปีนี้เราไปใช้ปีหน้าก็ได้ไม่เป็นไร การหมักกองเตี้ยนะ มันก็จะดีอย่าง ตรงที่ว่ามัน เก็บความชื้นได้ดีค่ะ เนี่ยเดี๋ยวยายก็จะหมักแบบนี้ เข้าทุกอย่างก่อนเนาะ โอเคทุกอย่างลงตัวแล้ว ต่อไปเรามารดน้ำกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรื่องของ การเติมหัวเชื้อเนาะใครมีหัวเชื้อใส่ลงไปเลยนี่ยายก็จะมีหัวเชื้อตัวนี้ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใส่ไปเลยค่ะ ฉีดน้ำก่อน จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะเราต้องฉีดพื้นให้เปียกก่อน ลืมค่ะเนาะ ลัดขั้นตอนไปนิดนึง ต้องฉีดพื้นให้เปียกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมตัวนี้นะคะลดไปด้วย ตัวนี้ใส่ตามใจคนสวนเลยเนาะ มีอะไรก็ใส่ลงไปค่ะนี่ประมาณ2แก้ว ตัวนี้ช่วยย่อยสลายนะคะ อันนี้คือสูตรบ้านๆสูตรง่ายๆเลย บอกเลยว่ามีอะไรใช้อันนั้นไปเลยเนาะ ใครมี ฟางหมักฟางใครมี มูลเป็ดมูลไก่หมักได้ทั้งนั้นเลยมีอะไรก็ใส่ๆไปเลยค่ะ ปุ๋ยหมักนะไม่เน้นนะไม่เน้นสูตรค่ะไม่มีสูตรตายตัว ใส่ได้หมดทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราก็จะรดแบบนี้นี่ค่ะ รดเดี๋ยวเราค่อยคลุกเคล้าอีกรอบหนึ่ง สำคัญมากๆเรื่องของความชื้นนะคะต้องมีความชื้น ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะจุลินทรีย์จะไม่ทำงาน ประมาณนี้ค่ะฉีดให้ชุ่มเลย พอหลังจากนั้นเนาะทุกอย่างโอเคแล้วดูว่าความชื้นเพียงพอแล้วทีนี้เราก็มีพลาสติกแบบนี้เนาะคลุมไว้เลยค่ะ คลุมพลาสติกเอาไว้เลย เก็บความชื้นให้ได้ นี่ประมาณนี้ค่ะแค่นี้เอง ใครที่ไม่อยากทำกองโตเนาะเราก็ หมักเป็นใส่ตะกร้าใส่อะไรเล็กๆก็ได้ค่ะเนาะถ้ายังไม่พอแค่นั้นนะนั่นฝั่งนี้ก็จะเป็นใบไม้แห้งแล้วก็ขี้วัวนะคะยังไม่หมดเนาะเดี๋ยวยายจะเอามาเติมให้หมดเลยเนาะอันนี้คือทำให้ดูก่อนเพราะว่าลูกหนึ่งคือหนักมากขี้วัว ประมาณ45โลค่ะ หนักพอสมควรเนาะ ก็ยกไม่ไหวค่ะลากเอาเลย <laughs> เหนื่อยเหมือนกันเนาะเห็นไหมกว่าจะได้ปุ๋ยแต่ละกองทุกคน เหนื่อยมากค่ะ บอกเลยว่า เนี่ยอย่างกองนี้เนาะ ถ้าเราหมักดีดูแลดีน้ำชุ่มพอดีเห็นไหมเนี่ยข้างล่างยังไม่ซึมเลยค่ะเห็นไหม ข้างล่างยังไม่เปียกน้ำเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้อง ตลบอีกรอบหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมเนี่ยขี้งัวยังเป็นฝุ่นอยู่เลยค่ะ เนี่ย ยังเป็นฝุ่นอยู่เลยค่ะ ยังไม่พอน้ำแค่นี้ไม่พอ จริงๆทีแรกเนาะถ้าเราฉีดพื้นเอาไว้น่ะ มันก็จะ ดินข้างล่างมันจะชื้น นี่ค่ะ อันนี้ใช้ขี้วัว3ถุงไม่พอค่ะ ต้องเอามาใส่อีก เพราะว่ากองโตมากใบไม้ก็เยอะนะคะ แกบดิบก็เยอะค่ะ กองนี้นะคะ เราต้องการหมักให้มันได้นานที่สุดเลยเนาะ ประมาณ เอาไปใช้ช่วงหน้าฝนก็ได้ไม่เป็นไร หมักปีนี้ใช้ปีหน้ายิ่งดีค่ะ จุลินทรีย์จะได้ออกมาเยอะๆเนาะ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆเลยเนาะ ใบสะเดานี่คือสุดยอดแล้วค่ะ ปุ๋ยหมักจากใบสะเดาด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของป้องกันแมลง โรคพืช ไม่ค่อยกวนเท่าไหร่ค่ะ นี่ โอเคค่ะทุกคน แค่นี้ค่ะ เราก็ได้ปุ๋ยหมักกองโตเนาะ เอาไว้ใช้ในฤดูกาลต่อไปแล้วค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ แล้วก็จะได้ดินหมักสวยๆนะคะ นี่ขาดไม่ได้นะคะ ใครมีจุลินทรีย์ต้องเติมให้นะอันนี้คือจำเป็นมากๆเลย ต้องเติมค่ะ ต้องเติมหัวเชื้อแล้วก็ผสมรสลาดไปในกองปุ๋ยหมักกองนี้แหละค่ะเนาะ นอกจากจะช่วยในการย่อยสลายแล้วเนาะยังช่วยเพิ่มสารอาหารที่อยู่ในกองปุ๋ยหมักกองนี้ได้ดีมากๆค่ะทุกคนเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ